สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้มีคลิปของคนเวียดนามคนหนึ่งบอกว่า ฉันไปเที่ยวเมืองไทยบ่อย ไม่ใช่เพราะมันถูก แล้วเขาก็ได้พูดต่อว่า ฉันไปสถานที่สำคัญที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยส่วนใหญ่ แทนที่จะเดินทางภายในประเทศ ไม่ใช่เพราะค่าใช้จ่าย เวียดนามรั้งอันดับ 6 ในตลาดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ 10 อันดับแรกที่มาไทย โดยมีนักท่องเที่ยวมากกว่า 84,000 คนในช่วง 5 เดือนแรกของปีนี้ นั่นเป็นสถิติที่น่าคิดมากสำหรับผู้ที่ทำการท่องเที่ยวในเวียดนาม ทำไมคนเวียดนามถึงเลือกเที่ยวไทยแทนที่จะอยู่ในประเทศ ก่อนอื่นต้องขอยืนยันว่าธรรมชาติและเอกลักษณ์ของเรานั้นไม่ได้ด้อยไปกว่าประเทศไทยเลยแม้แต่น้อย มีเสน่ห์และมีเอกลักษณ์มากกว่าประเทศของคุณ แต่ในทางกลับกัน เราไม่สามารถใช้ประโยชน์จากข้อดีที่มีอยู่แล้ว เปลี่ยนให้เป็นจุดเด่นเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว ทั้งในและต่างประเทศได้ แล้วคนเวียดนามเองก็หันหลังให้กับการท่องเที่ยวในประเทศบ้านเกิด ต้องบอกว่านักท่องเที่ยวเวียดนามที่มาเที่ยวไทยของเราไม่กลัวที่จะเสียเงิน เพราะเต็มใจที่จะจ่ายเงินเป็นจำนวนมาก ผมเองก็เป็นคนที่เคยไปสถานที่ดังๆของเมืองไทย เช่น กรุงเทพ เชียงใหม่ พัทยา ภูเก็ต ใช้จ่ายเยอะมาก สิ่งที่ฉันชื่นชมมากที่สุดคือ วิธีการท่องเที่ยวของคนไทย และนโยบายของพวกเขาในการดึงดูดการท่องเที่ยวที่ดีต่อสุขภาพและยั่งยืน ในขณะเดียวกัน ในเวียดนามเรายังคงทำการท่องเที่ยวแบบฉกฉวย ความเป็นท้องถิ่น หมายความว่าทุกคนทำใช้ประโยชน์สูงสุด อุตสาหกรรมบริการไม่ได้เชื่อมต่อกันเป็นบล็อกเดียวกัน เพื่อนำความประทับใจที่ดีที่สุด และประสบการณ์แก่ผู้มาเยือน ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดคือการตัดราคาตามอำเภอใจ ขอทาน ทิ้งขยะทุกที่ และจิตสำนึกที่เลวร้ายต่อการรักษาสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้แม้จะเน้นอาหารริมทาง แต่อาหารไม่ถูกสุขลักษณะและปลอดภัย ห้องน้ำสาธารณะก็ทั้งขาดแคลนและสกปรก ทั้งหมดนี้สร้างภาพลักษณ์ที่ไม่เป็นมิตรต่อนักท่องเที่ยว ทำให้ไม่อยากจดจำและกลับมาอีก อย่าคิดว่าการมีทิวทัศน์ที่สวยงามและสภาพธรรมชาติที่เอื้ออำนวยก็เพียงพอที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ ลองดูที่สถิติรายได้จากการท่องเที่ยวของประเทศไทย และใช้เป็นเป้าหมายในการเข้าถึง อย่าคิดหน้าคิดหลังเพราะสถิติการท่องเที่ยวของประเทศมีน้อย รีบร้อนที่จะชะล่าใจ แค่ดูว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่สนับสนุนงบประมาณของรัฐนั้นเหมาะสมกับศักยภาพหรือไม่ ก็เพียงพอแล้วที่จะเห็นว่าการท่องเที่ยวของเวียดนามอยู่ตรงไหน การพัฒนาได้ต้องรู้ว่าจุดอ่อนของเราคืออะไร ด้อยกว่าคู่แข่งตรงไหน หากคุณยังคงอนุรักษ์นิยมพิจารณาตัวเองเป็นดาวเด่นในภูมิภาคที่มีมรดกโลก อ่าวฮาลอง ฮานอย อายุนับพันปี ไซงอนที่มีชีวิตชีวา ชายหาดที่สวยที่สุดในโลกในยาจาง ดานัง แล้วเวียดนามก็จะจมลึกลงไปเท่านั้น และลึกลงไปในแผนที่การท่องเที่ยวโลก คราวนี้เรามาลองฟังกันดูค่ะว่าคนเวียดนามแต่ละคนเขาจะคิดอย่างไรกันบ้างในเรื่องนี้ มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกค่ะ ฉันเป็นเหมือนคุณและเห็นด้วยอย่างยิ่งกับความคิดเห็นนี้ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ แพทย์หลายคนบอกว่า พวกเขาต้องใช้เงินในต่างประเทศเพื่อทำให้การท่องเที่ยวในประเทศเสื่อมเสีย แต่พูดตามจริงและพูดหลายครั้งว่ามันได้กำไรจากการท่องเที่ยว ไม่ใช่ในประเทศหรือต่างประเทศ ทิวทัศน์ในประเทศของเราติดอันดับโลก คอมเมนต์ต่อมา ลักษณะทั่วไปของการท่องเที่ยวในเวียดนาม เมื่อยังไม่ได้ลงทุนและพัฒนา กลับมาแล้วก็ยังลังเลที่จะนัดหมายเพื่อกลับไปอีก หลังจากลงทุนและพัฒนา หลังจากกลับมาไม่เพียงแต่ฉันสัญญาว่าจะไม่กลับมา แต่ทุกคนที่ถามฉันก็ไม่แนะนำให้ไป ตอนนี้ก็ยังอยากเที่ยวเวียดนามต่อ แต่เลือกจุดที่ยังไม่พัฒนา เพราะกังวลว่าจะไม่ได้ชมความงามที่แท้จริงของที่นั่นอีกต่อไป คอมเมนต์ต่อมา ผิดหวังมาก ผ่านประเทศไทยไปไอคอนสยาม ฉันเห็นวิธีการท่องเที่ยวของพวกเขาดีกว่าของเราหลายเท่า ไม่ถูกสุขลักษณะ ขอโทษสำหรับเวียดนามเอง มันยากที่จะตำหนิแขกต่างชาติที่ไม่กลับมา คอมเมนต์ต่อมา ใครๆก็ทำ ไม่มีใครฟังใคร การท่องเที่ยวจึงด้อยกว่าคนอื่นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ คอมเมนต์ต่อมา ฉันไปประเทศไทยเพียงเพราะคุณภาพของบริการที่โดดเด่นเมื่อเทียบกับสถานที่ท่องเที่ยวในเวียดนาม แต่ราคาก็ไม่จำเป็นต้องถูกกว่าเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมา การพูดคุยตลอดไปก็น่าเบื่อเช่นกัน แต่ไม่เข้าใจว่าจุดท่องเที่ยวบอกทุกปี แต่แก้ไขให้ไม่ได้ มันแปลก คอมเมนต์ต่อมา ฉันจึงไม่สามารถให้คะแนนสิ่งนี้ได้ โดยส่วนตัวแล้วฉันไม่คิดว่าคนไทยจะเก่งเลย แน่นอนว่าทุกคนแตกต่างกัน ถ้าเปรียบเทียบภูมิประเทศสวยๆแบบนี้ เวียดนามหรือไทยก็เทียบยุโรปกับอเมริกาได้ แต่ทำไมยุโรปอเมริกาถึงชอบประเทศแถบเอเชียอาคเนย์ เขาชอบไปสัมผัสอะไรที่ประเทศเขาไม่มี วัฒนธรรม เยอะแยะมากมาย สิ่งของ เวียดนามแค่ต้องทำอย่างจริงจัง จัดการกับลูกเล่นเล็กน้อยแค่นั้น คอมเมนต์ต่อมา ประเทศไทยเป็นประเทศแห่งการท่องเที่ยว วัฒนธรรมศิวิไลซ์ วิถีชีวิต ธุรกิจการจราจร บริการตามมาตรฐานโลก ไม่ล่อลวง หลอกลวง ตัดนักท่องเที่ยว จากในเมืองสู่ชนบท ผู้คนไม่ว่าจะเป็นใครหรือนักท่องเที่ยวอยู่ที่ไหน มักจะอุทิศตนเพื่อชี้แนะ ช่วยเหลือและซื่อสัตย์เสมอ พวกเขาทำการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ความหลากหลาย ลักษณะระยะยาว ใครที่เคยไปแล้วจะรู้สึกว่าบ้านเมืองเขาต่างจากเราขนาดไหน คอมเมนต์ต่อมา จำเป็นต้องมีความคิดมากมายที่จะแสดงการท่องเที่ยวเวียดนาม คิดและค้นหาวิธีการพัฒนา ถ้ายกย่องไทยมากเกินไปก็อาย คอมเมนต์ต่อมา สิ่งที่น่าผิดหวังที่สุดเมื่อเดินทางในประเทศคือ ห้องน้ำและรถแท็กซี่ และรถไซโค วันก่อนตอนที่ฉันไปยาจาง มีคนขับรถสามล้อ 2-3 คนไปด้วย ทั้งโกรธและกลัว และหมดความสนใจ คอมเมนต์ต่อมา คุณเที่ยวไทย แล้วคนไทยก็ไปเที่ยวเวียดนามด้วย คุณเข้าใจความหมายนี้ไหม เรามักจะแสวงหาและค้นพบดินแดนใหม่ๆ วัฒนธรรมใหม่ๆอยู่เสมอ เราเดินทาง ฉันเดินทางไปต่างประเทศเป็นประจำ แต่ก็ยังไปสถานที่โปรด เช่น ยาจาง ฮอยอันทุกปี จะไปไหนก็ขึ้นอยู่กับสภาพเศรษฐกิจ และรสนิยมของนักท่องเที่ยว อย่าเปรียบเทียบการท่องเที่ยวของประเทศหนึ่งไปยังอีกประเทศหนึ่ง แต่ละประเทศมีลักษณะเฉพาะ และเหมาะสำหรับลูกค้าพิเศษของตนเอง คอมเมนต์ต่อมา ฉันไปเที่ยวสถานที่ที่มีชื่อเสียงในประเทศไทย ส่วนใหญ่แทนที่จะเที่ยวในประเทศไม่ใช่เพราะค่าใช้จ่าย คอมเมนต์ต่อมา โปรดบอกวิธีการจองห้องพักโรงแรม ฉันควรทำอย่างไรหากไม่มีบัตรระหว่างประเทศ คอมเมนต์ต่อมา ฉันขอถามว่ามีรถติดในกรุงเทพในตอนเช้าของสัปดาห์หรือไม่ มีคนเวียดนามมาตอบกลับว่า ประมาณ 9 โมงเช้าขึ้นไป ถนนเริ่มแน่นขนาด แต่หนาแน่นเฉพาะบริเวณส่วนกลางเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมา ขอบคุณที่ทำคลิปนี้ให้ญาติๆได้รู้ว่าทำไมการท่องเที่ยวไทยถึงพัฒนาได้ขนาดนี้ 1. คือราคา 2. พิธีการศุลกากรของสนามบิน 3. คือความปลอดภัย ความสุภาพ และสะอาด นักท่องเที่ยวที่มาก็กลับมาเที่ยวอีก มากันที่คอมเมนต์สุดท้ายค่ะ จริงๆ ไปเมืองไทย บริการของพวกเขา ก็ทำให้ฉันรู้สึกในทันที ไม่รู้จะวิเคราะห์ยังไง สิ่งพื้นฐานที่ดีที่สุดที่ทุกคนสามารถเห็นได้คือในเวียดนาม การใช้จ่ายนั้นถูกโกงและโกงได้ง่ายมาก การช้อปปิ้งเป็นสิ่งที่ท้าทาย ใช้บริการหรือถูกโกง เก็บเงินอีก และนั่นทำเลใกล้แหล่งท่องเที่ยว คนพลุกพล่าน ราคาแพงกว่าหลายเท่าตัว ในขณะที่ฉันไปเมืองไทยเพื่อซื้อของและทานอาหารตามสถานที่ท่องเที่ยว รวมถึงซูเปอร์มาร์เก็ตและตลาด หากจะมีความแตกต่างกัน ก็ประมาณ 10-20% เท่านั้น ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคอมเมนต์ที่มีคนพูดว่าฉันไปเที่ยวเมืองไทยบ่อยไม่ใช่เพราะว่ามันถูก ไม่ทราบว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับประเด็นนี้ ถ้าชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์กันด้วยนะคะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามช่องนานาความคิดด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ